สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมถวายมุทิตาจิตกับครูบาอาจารย์นะครับ ในงาน รับประกาศนียบัตรกิจการ คณะสงฆ์นะครับ หลักสูตร ปบส รุ่นที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศ ในงานรับใบประกาศนียบัตรในวันนี้นะครับ
สามเณรอนุชิตเหรียญทอง
นี่เป็นภาพบรรยากาศการถ่ายภาพรุ่นนะครับ
นิ่งไว้ก่อนนะครับ สักครู่ครับผม ขออีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ รอบสุดท้ายนะครับทีนี้ถือปกประกาศนะครับบางคนเบี้ยวอยู่นะครับถือให้อยู่แนวระดับเดียวกันแล้วก็ไม่เอียงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ
ตรงวางระดับให้ตรง เอียง จับดีๆจับดีๆ
โอเคครับ ข้างบนสุดข้างบนสุดขยับเข้านิดนึงครับ พอครับ ครับพร้อมนะครับมองกล้องครับรอบสุดท้ายครับหนึ่งสองสามครับ
บรรยากาศด้านนอกนะครับ ผู้ที่ติดตามครูบาอาจารย์หรือว่า รอถวายดอกไม้นะครับ
อาจารย์ดรสราวุธครับ
แสดงมุทิตาจิตนะครับ หรือว่าแสดงความยินดีนะครับ มาจากหลายๆวัดหลายๆอำเภอนะครับ ทั่วจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ออกเป็นแถวสองแถวนะครับครับ เดินออกสองแถวนะครับเพราะญาติแม่โยมท่านที่จะบันทึกภาพก็ นะครับ ไป
พิธีเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับก็
นิสิตของเราย้ายอาหารไปที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ครูบาอาจารย์ก็จะไป เสร็จแล้วก็จะไปฉันเพลนะครับ
สองแถวครับสองแถวครับ สองแถวนะครับเดินไปที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเลยนะครับ เดินไปเลยครับเดินไปเลยไม่ต้องไปเอารองเท้าครับ เดินเลยครับเดินไปเลยครับเดี๋ยวรองเท้าค่อยมาทีหลังนะครับ ยังมีอยู่นะครับคุณนงรักหมุเพชรยังบริการอยู่นะครับ
บรรยากาศพี่น้องนะครับมาร่วมมุทิตาจิตมาจากหลายอำเภอนะครับ
ดรสราวุธนาหอม
พี่น้องปรางกูก็เรียกผมกินข้าวด้วยนะครับ
ยังบริการอยู่นะครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับครูบาอาจารย์เข้าไปฉันเพลนะครับ ในอาคารนี้นะครับ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ภาพที่ระลึกนะครับ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแบบนี้นะครับ
เออ มากินข้าวกินน้ำวิถีบ้านเฮาเนาะ ป้างกูป้างกูพี่น้องป้างกู
ผมเดินผ่านก็แต่ละวงก็จะเรียก กินข้าวกินข้าวนะครับ เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนรู้จักนะครับ หลังจากครูบาอาจารย์ฉันเพลเสร็จนะครับ ก็จะมาบันทึกภาพด้วยกันนี่เป็นภาพรวมที่ ผมอินเสิร์ตภาพบรรยากาศ ในงานให้รับชมกันนะครับ นี่คือรูปผมกับเฟื่องนะครับที่ครูบาอาจารย์เมตตาให้ ถ่ายภาพด้วยนะครับ สามสอง เออมันได้ได้หมอนไปด้วยนี่ดี คลิปนี้ก็เป็นการร่วมมุทิตาจิตกับครูบาอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจาก ช่องนิคมออนทัวร์นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ